นี่ก็ได้ลงมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เขย่าเขย่าครับ นี่ครับดูหัวน้ำครับ เต็มเต็มครับ สวยมาก แจ๋ว สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่2 ธันวานะครับ ผมก็มา หาผึ้งนะครับ หลังจากเมื่อวาน เตะบอลการกุศลเสร็จนะครับก็ขาเจ็บนิดหน่อยครับ วันนี้ก็ออกมาหาผึ้งนะครับ เจอหนึ่งรังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แต่ว่าจะข้ามยังไงเท่านั้นเองนะครับ ไปดูกัน นี่ครับ คลอง นู่นผึ้ง ผึ้งอยู่ตรงโน้นนะครับ จะเห็นไหมเอ่ย มองยากมากเลย นะครับผึ้งอยู่ในซอกนั้นนะครับ ก็ตรงนี้เป็นน้ำทีนี้จะข้ามยังไงเดี๋ยวต้องไปหาทางข้ามดูนะครับ ตรงนู้นน่าจะข้ามได้ นะ ข้ามได้ข้ามเลาะคลองเอา ตรงนู้นมันข้ามไม่ได้อยู่แล้วไกล เดี๋ยวลองไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็ลุยมุดมานะครับนี่นะครับ ข้ามฝั่งมานะครับเลาะข้างๆคลองมานะครับ ก็ ลกพอสมควรครับ ก็ลุยมา เข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ความลำบากครับของคนหาผึ้งนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับ ผมไม่เข้าใจครับต้องเสี่ยงอะไรบ้างนะครับดูนะครับ อย่าต่อเลยนะครับ ราคา ว่าทำไมแพงจัง ดูนะครับลุยป่าเข้ามานะครับ เสี่ยงทุกอย่างนะครับ กว่าจะได้ผึ้งแต่ละรังนะครับ ต้องปีนต้นไม้อีกนะครับ อันนี้ลุยป่ามานะครับ ผึ้งอยู่กิ่งนู้นนะครับดูนะครับต้องไปปีนขึ้นไปกิ่งนู้นอีกนะครับเนี่ย เลาะไปนะครับ ไปครับขอปีนก่อนครับ ขอลุยต้นนี้ก่อน ผมก็ ปีนต้นขึ้นมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ไป ตรงรังนะครับโน่นนะครับรังผึ้งอยู่ตรงโน้นนะครับ รังใหญ่อยู่นะครับ ไม่งั้นไม่ข้ามมาแล้วครับถ้ารังเล็กไม่ข้ามมาแน่ครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าน้ำจะสวยแค่ไหนนะครับ ขอขึ้นกันครับ ผมก็ถึงรังแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะครับแต่รัง ใหญ่สวยนะครับ ขอตัดแล้วกันนะครับ ขอเดินไปตัดก่อนนี้ครับยังมีกิ่งให้เดินอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลงไปดูกันข้างล่างครับ ลงถึงพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับมาเขย่าผึ้งข้างล่างนะครับ เพราะว่า น้ำนะครับเดี๋ยว ขนาดไม่ได้เขย่านะครับเขาก็ยังร่วงมาบ้างนะครับ สงสารกันนะครับ เราหากินให้เขานะครับ ก็อย่าให้เขาลงน้ำนะครับเดี๋ยวปลากินหมดนะครับ นี่ครับ หลังใหญ่ๆครับมีน้ำนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับเยอะอยู่นะครับหลังนี้ สวยครับ ตอนนี้ในบ้านผมเจอหนึ่งรังนะครับ ผมแยกมาดูทางนี้นะครับไม่มีนะครับ
โคนต้นเล็กอะ โคนต้นแถบเนี้ยเหมือนดำๆแต่เล็ก
ต้นไหน
ไม่รู้ว่าล้างแล้วหรือว่ายังอยู่
โอ้ออก บินออกเยี่ยวพอดีเลยนะ
ไม่ใช่หนูเข้าไปเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่มันออกเยี่ยวแล้ว
ซ้ายมือเธออะ
โอ้ยหนาม
มันชี้ลงคลองไปอะ
อันนี้เหรอ
เออรังหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าล้างหรือเปล่าเข้าฝั่งมืออะ
ถ้ามีก็มีสองรังใช่ไหมล่ะ
อืม น่ะแถบนู้นแถบนู้นหันหลังไปต้นนั้นซ้ายมือน่ะนะตรงนั้นเลยนะ
ไม่เห็นมีอะไร
โอ้โห
ไม่มีอะไร
ล้างใช่ไหม
ไม่มีอะไรนี่
เฮ้ยหนูเห็นอยู่นะต้นนั้น
ไม่มี
ล้างใช่ไหม
มีอะไรที่ไหน
โอ้ยเฮีย
ไม่มีอะไรเลย
เออเหรอเออ โอ้เฮียแล้ว
ไปออกไป
สงสัยต้องนั่งอยู่ด้วยกันแล้วหนูไปโดนกิ่งมันนะดิ
นี่ครับมันบินออกพอดีนะครับออกไปเยี่ยวพอดีเลย แล้วก็มี หน่อผีเสื้อกลางคืนคอยกวนอยู่ คอยไข่ทิ้งนะครับไข่ไว้ ให้มากินพวก ตัวอ่อน ในรังนะครับ รังใหญ่ๆพอกำลังแรกเลยนะครับ มีปลาด้วยตรงนี้ ขึ้นตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้ ลงมาแล้ว ช่อน ขอตัดก่อนนะครับ นะครับได้มาแล้วนะครับหัวน้ำนะครับดูนะครับ ใหญ่มากนะครับอย่างสวยเลยนะครับ เต็มเต็มเลยครับ ไปครับ ไปหาที่อื่นกันต่อในบ้านรออยู่ วันนี้นานๆจะเจอสักรังนะครับ ทีแรกว่าจะไปลพบุรีนะครับลืมโทรศัพท์ก็เลยต้อง เนี่ย มาอยู่อ่างทองเหมือนเดิมนะครับแต่ก็เจอครับโน่นครับ หนึ่งรังครับไปบ้านเจอครับ บนต้นสนนะครับ ต้นสนะ ไปลุยกัน ขาก็ไม่ดี <laughs> หัวเข่าก็พัง โอ้โหขึ้นไงวะเนี่ย ต้องเสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างนี้ต้องเสี่ยง อยู่เหนือลมก็สบายแล้วไม่เป็นไร ขอขึ้นก่อนนะครับ อันนี้นะครับได้มาแล้วนะครับ น้ำดีอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอป่าโมกนะครับ อ่างทองบ้านผมเองนะครับ สวยงาม นะครับตอนนี้ขับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับเลยย้อนกลับมาดูนะครับ นี่ครับ รังเล็กๆครับ นั่นนะครับ นี่ครับอำเภอป่าโมกนะครับเมื่อก่อนไม่เคยมีผึ้งเลยครับเคยมาหานะครับแต่ไม่ได้มาหาตรงนี้นะครับหาตรงอื่น มาลุ้น <coughs> ดูน้ำครับ ซูมให้ดูครับ นะครับเปิดหัวน้ำนะครับ น้ำแจ๋วครับหลังนี้ ขอตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูบนถนนกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่ก็ได้ลงมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เขย่าเขย่าครับ นี่ครับดูหัวน้ำครับ เต็มเต็มครับ สวยมาก แจ๋ว